ในโลกการเงินมีบางเรื่องที่ไม่เคยเปลี่ยน เมื่อรัฐรู้สึกว่าอำนาจของตนกำลังถูกท้าทาย รัฐไม่เคยยอมถอยง่ายๆ พวกเขามีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในการยึดมากกว่าที่จะซื้อ และวันนี้คำพูดเพียงไม่กี่ประโยค จากรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้ทำให้ทั้งวงการ Bitcoin สั่นสะเทือน เขาพูดอย่างตรงไปตรงมา เราไม่ได้จะซื้อ Bitcoin แต่เราจะสร้าง Strategic Reserve ผ่านสินทรัพย์ที่ถูกยึด คำนี้ชัดเจนพอๆกับการประกาศสงครามเงียบ ต่อผู้ถือ Bitcoin ทั้งโลก ไม่ใช่การทุ่มงบประมาณมหาศาลไปซื้อในตลาดเปิด ไม่ใช่การถือครองอย่างภาคภูมิใจ แบบน้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์ แต่คือการสะสมผ่านการยึดหรือ confiscation แล้วเราควรแปลความหมายนี้อย่างไร ประวัติศาสตร์บอกไว้เราไว้แล้ว ในปี 1933 หรือพุทธศักราช 2476 ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ออกคำสั่งฝ่ายบริหารหมายเลข 6102 บังคับให้คนอเมริกันส่งมอบทองคำให้รัฐบาล ใครไม่ทำถือว่าผิดกฎหมาย เหตุผลคือเพื่อเปิดทางให้ธนาคารกลาง พิมพ์เงินได้มากขึ้นในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และนั่นคือการยึดทองครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ ต่อมาในปี 1971 หรือตรงกับพุทธศักราช 2514 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันก็ยึดในอีกความหมายหนึ่ง ยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำทำให้เงิน fiat กลายเป็นเงินกระดาษล้วนๆ โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องประเทศจากนักเก็งกำไร ทั้งสองครั้งนั้น รัฐบาลชี้แจงว่าเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว แต่ผลลัพธ์ถาวร คือการรวมศูนย์อำนาจทางการเงินไว้ในมือรัฐ วันนี้ Bitcoin กำลังเดินเส้นทางเดียวกัน หากคุณคิดว่ารัฐบาลไม่มีทางมายึด Bitcoin คุณอาจกำลังติดกับดักความคิดแบบเดียวกับผู้ที่เคยเชื่อว่า ทองคำในธนาคารนั้นปลอดภัย เมื่อปี 1933 คำถามง่ายๆ คือ Bitcoin ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหน อยู่ในกระเป๋า Cold Wallet ของผู้ใช้ที่เข้าใจจริง หรือยังนอนอยู่ในกระดานเทรด Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล หากคำตอบคือ Exchange ความเสี่ยงคือเรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องความเป็นไปได้ รัฐบาลสหรัฐยอมรับว่า ตอนนี้มี Bitcoin มูลค่า 15-20 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4.95-6.6 แสนล้านบาท ที่ยึดมาแล้วจากคดีอาชญากรรม การปิด Exchange และการสอบสวนต่างๆ ตัวเลขนี้คำนวณย้อนกลับได้ว่าพวกเขามี Bitcoin ราวๆ 170,000 เหรียญ และทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากการซื้อ แต่มาจากการยึด ลองมองเชิงยุทธศาสตร์ ถ้ารัฐอยากสร้าง Strategic Bitcoin Reserve จริง ๆ แล้ว มีอยู่ 2 ทาง คือซื้อหรือไม่ก็ยึด การซื้อจะดันราคาให้สูงขึ้นทันที และเป็นการเปิดเผยกลยุทธ์ ในขณะที่การยึดไม่ต้องเสียเงินสักบาท และยังเป็นการทำให้ประชาชนอ่อนแรงลงในเวลาเดียวกัน ในเชิงเกมการเมือง นี่คือทางเลือกที่มีค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ แต่ได้ผลทวีคูณ และเราควรถามตัวเองว่าพวกเขาจะเลือกแบบไหน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการวิเคราะห์เชิงทฤษฎี เพราะหากมองลงไปในพฤติกรรมของผู้คน จะเห็นว่าคนจำนวนมากยังคงเก็บ Bitcoin ไว้บน Exchange เพราะมันสะดวก เพราะอยากได้ผลตอบแทน ดอกเบี้ยจากการฝาก หรือเพราะยังไม่เข้าใจกลไกการเก็บรักษาด้วยตนเอง ทั้งหมดนี้สะท้อนปรากฏการณ์เดียวกับในปี 1933 หรือพุทธศักราช 1476 ที่คนที่มีทองคำนั้น เก็บทองไว้ในธนาคารเพราะมันง่ายกว่าปลอดภัยกว่า แต่สุดท้ายธนาคารนั่นแหละที่ถูกสั่งให้ส่งมอบทองให้รัฐ นี่คือประเด็นที่ลึกที่สุดของเทคโนโลยี Bitcoin not your keys not your coins ถ้าเหรียญอยู่ใน Exchange มันไม่ใช่ของคุณ มันคือ IOU หรือกระดาษสัญญาเท่านั้น และกระดาษสามารถถูกยึด ถูกอายัด ถูกยกเลิกได้ทุกเมื่อ แต่หากคุณถือ private key ของตัวเอง เหรียญเหล่านั้นถึงจะเป็นของคุณจริง ๆ ไม่มีใครแตะต้องได้ เรามาถึงจุดที่ต้องเลือกจะยอมฝากความหวังไว้กับบุคคลที่สามซ้ำอีกครั้ง หรือจะก้าวข้ามไปสู่การเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง การยึดทองในอดีตคือบทเรียน การยึด Bitcoin ในอนาคตคือความเป็นไปได้ และทั้งสองเรื่องนี้เชื่อมต่อกัน ด้วยตรรกะเดียว อำนาจรัฐไม่เคยทน ต่อสิ่งที่ท้าทายระบบเดิมได้นาน คุณพร้อมหรือยังที่จะตัดสินใจ จะรอจนกว่าคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับใหม่ถูกประกาศออกมา หรือจะเตรียมตัวล่วงหน้า เก็บ Bitcoin ของคุณไว้ใน Cold Storage ใช้ Multi Signature และสร้างภูมิคุ้มกันก่อนที่ข่าวการยึด Bitcoin จะกลายเป็นพาดหัวใหญ่ทั่วโลก คำถามนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง ขอบคุณที่ติดตาม StackZ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.